สบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวทุกๆคนพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้เฮาอยู่ที่บ้านตะแหลวเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ มื้อนี้ก็เฮาก็สิเข้ามาเบิ่งหมู่บ้านตะแหลวพี่น้องว่าหมู่บ้านเขาเจ้านี่สิเงียบเหงาบ่เนาะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะ บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยและฝั่งลาวที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ แต่จริงคลิปเฮาก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็ไปถ่ายตามหมู่บ้านต่างๆเนาะ เพื่อแบบว่าเก็บไว้เบิ่งแหน่ แล้วก็เพื่อแบบว่าคนลาวที่ไปทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะ เพื่อแบบคิดฮอดบ้านคิดฮอดหยังพี่น้อง แน่นอนเนาะ ไปทำงานอยู่ประเทศไทยเฮาก็เคยไปทำพี่น้อง ก็แบบว่าหาเบิ่งคลิปแบบบ้านๆแบบเฮาเบิ่งแล้วแบบเวลาทำงานมันเมื่อยมันท้อมันหยังแบบเฮาเบิ่งคลิปแบบว่ามันคิดฮอดบ้านมันมีแบบแรงบันดาลใจหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ เพราะว่าทุกวันนี้มันก็โลกมันก็เปลี่ยนไปหลายพี่น้อง ตกมาปีนี้ก็รู้สึกว่าแบบว่าคนลาวตามชนบทของลาวนี่รู้สึกว่าสิไปไทยหลายเนาะ จนแบบว่ามีพี่น้องคนไทยเพิ่นก็คอมเมนต์มาในช่องเฮาว่าคือมาหลายแท้เนาะ อันนี้ก็คือแบบว่าบ่ฮู้ว่าสิอธิบายจั่งใดเนาะพี่น้อง แบบว่าบ้านเฮามันบ่ฮู้ว่าสิไปหาเงินอยู่ไสเนาะ เฮาก็ต้องดิ้นรนแบบว่าเข้าไปหางานในเมืองหรือว่าประเทศที่ใหญ่เนาะ ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ไปไทยเฮาก็บ่ฮู้สิไปไสเนาะ ถ้าไปประเทศอื่นมันก็ลำบากพี่น้อง หนึ่งมาเฮาก็แบบว่าเงินทองแหละพี่น้องมันหายากเนาะ ถ้าเฮาไปประเทศอื่นเฮาก็ต้องไปเรียนภาษงภาษามันก็หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ แต่ว่าพี่น้องคนไทยบางคนเพิ่นก็เข้าใจเนาะ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็ยังบ่เข้าใจ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มาอยู่จุดนี้เพิ่นก็อาจจะบ่เข้าใจ ก็อันนี้เฮาก็บ่ได้ว่าเนาะ บ่ได้บ่ได้ติบ่ได้ตำหนิผู้ใดพี่น้อง แล้วก็บ่ได้ว่าผู้ใดเนาะ มันเป็นเรื่องธรรมดาแบบความคิดแต่ละคนมันก็สิแตกต่างกันไปเนาะ แต่เพิ่นก็ถามมาว่าเป็นหยังคือแบบว่ามาไทยหลายแท้ แบบคือบ่ว่าแบบว่าปลูกผักปลูกหญ้าหรือว่าเฮ็ดแบบเศรษฐกิจพอเพียงแบบเพิ่งตัวเองได้หั้นนะพี่น้อง เพิ่นก็แนะนำมาหลายเนาะ แต่ว่าคือบ้านนอกเฮามันก็มันก็ขาดหลายสิ่งหลายอย่าง หลักๆคือแบบขาดทุนพี่น้องเนาะ บ่ว่าเฮ็ดถ้าเกิดว่าเฮาปลูกผักปลูกหญ้านี่แน่นอนพี่น้อง รั้วขังอิหยังนี่มันก็ต้องเฮ็ดเป็นแบบว่ารั้วแบบรั้วแบบตาหน่างเหล็กตาหน่างหยังมันถึงสิอยู่แบบสัตว์เลี้ยงต่างๆพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นแบ้บ่ งัวบ่ ไก่บ่เนาะ มันก็นั่นแหละพี่น้องมันขาดทุนแบบว่ามันบ่ฮู้ว่าสิเอาเงินไปไสซื้อแบบทุนเนาะ พี่น้องก็สังเกตเบิ่งรั้วในหมู่ในบ้านเขาเจ้านี่ก็สิแบบว่าตามชนบทต่างๆนี่ก็สิเป็นแบบส่วนหลายก็สิเป็นรั้วแบบว่าเป็นรั้วไม้รั้วหยังเนาะ ปีหนึ่งสองปีมันก็สิผุพังไปพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นแบบวัดเขาเจ้าพี่น้องในกลางหมู่บ้านเขาเจ้าเนาะ แต่ละแต่ส่วนน้อยเนาะสิแบบว่าเป็นลวดหนาม แบบว่าบางคนน่ะก็มีฐานะแหน่ ก็เขาเจ้าก็มีแฮงซื้อเนาะ มาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดหยังก็สามารถปลูกผักปลูกหยังได้ แต่ว่าสำหรับคนแบบบ่มีเงินนะพี่น้อง แบบมันก็บ่ได้ซื้อ ก็เอาไม้เอาหยังเฮ็ด แต่ว่ามันก็บ่อยู่ได้หลายปี ปีหนึ่งสองปีมันก็ผุพัง เพราะไม้มันก็ถูกแดดถูกฝนมันก็ดอกเนาะพี่น้อง มันก็แบบซี้แหละ มันขาดทุนพี่น้อง ถามว่าแบบขาดทุนก็แม่นเนาะ แล้วก็ขาดความรู้ แบบคืออยู่ลาวเราก็บ่ค่อยแบบอินกับเกษตรปานใด คันสิเว้าก็เนาะ มันแบบว่ามันบ่มีแบบว่าแรงบันดาลใจ แบบคืออยู่ไทยยังแบบเพิ่นมีศูนย์อบรมแบบทำเกษตรเนาะ แบบแล้วเห็นแบบคนนี่คือคนเรานี่ถ้าเกิดว่าสิบปากเว้ายังบ่เท่าตาเห็น ถ้าเกิดว่าคนชนบทเราได้เห็นว่าเออ เราอยู่แบบพอเพียง แบบปลูกผักเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงจั่งใดเฮ็ดจั่งใดมันจึงสิอยู่รอดนี่ ถ้าเกิดว่าเขาเจ้าเห็นนี่เขาเจ้าสิเฮ็ดตามเนาะ แต่ว่าคือบ้านเราอะ บ้านนอกเราอะ มันบ่มีแบบอย่างที่ให้เห็น มันบ่คือเมืองไทยเนาะพี่น้อง เมืองไทยแบบว่าเขาเจ้าไปเบิ่งงานเบิ่งหยังแบบศึกษาอบรมแบบว่าเกี่ยวกับเกษตรพอเพียง แบบทำเกษตรแบบพึ่งตัวเองได้ แบบมันก็แบบตีเป็นวงกว้างขึ้นเนาะ ก็เลยแบบคนชนบทอยู่ประเทศไทยเพิ่นก็แบบว่าอาศัยแบบว่าตัวเองได้พึ่งตัวเองได้ก็สะดวกสบายเนาะ มีอยู่มีกิน แต่บ้านเรามันแบบก็ขาดหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิอธิบายจั่งใด มันอธิบายยากพี่น้อง หลักๆคือขาดทุนพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิไปหาอยู่ไสเนาะ คือแบบซี้แหละพี่น้อง ฮั้วก็แบบต้องเฮ็ดฮั้วลวดหนามเด้ มันถึงจะอยู่สัตว์เลี้ยงเนาะ บางหมู่บ้านนี่ก็สิเลี้ยงแบ้เลี้ยงหยัง แบ้นี่คือโตสำคัญเลยพี่น้องเนาะ ฮั้วส่ำใดส่ำหนึ่งเอาบ่อยู่แบ้นี่พี่น้อง แล้วก็ไก่ งัวเงียและหลายสิ่งหลายอย่างหลายพี่น้องเนาะ สัตว์เลี้ยง คันเราเฮ็ดฮั้วแบบห่างๆมันก็เข้าได้ ถ้าเราปลูกนั่นปลูกนี่มันก็สิลำบากเนาะ แบบว่าถ้าเกิดว่าเราสิเอาฮั้วฮั้วหนามแบบมาเฮ็ดเป็นแบบตะนางแบบเหล็กแบบซี้ มันก็บ่มีเงินมีทองซื้อดอกพี่น้องเนาะ ก็อยู่บ้านเราก็พอแต่ได้อยู่ได้กินหั้นแหละเนาะ มันก็อยู่ไปหั้นแหละพี่น้องเนาะ หลายบางคนก็มีลูกมีเต้าใหญ่แล้ว เรียนจบ มหก มเจ็ด แล้วก็ออกจากบ้านแล้วพี่น้องเนาะ ไปหาเงินเพื่อมาเลี้ยงครอบครัว เพื่อแบบอยากได้นั่นได้นี่ก็ต้องออกไปหา คันบ่ออกไปหามันก็บ่ได้พี่น้องบ้านเราเนาะ เราก็บ่ฮู้ว่าสิไปหาอยู่ไส หลายคนก็แบบว่าพอใหญ่แล้วก็ต้องเลือกออกไปหาเงิน ส่วนหลายเขาเจ้าก็สิบ่อยู่บ้านกันดอกพี่น้อง ส่วนหลายก็สิไปไทยนั่นแหละเนาะ เพราะว่าประเทศไทยคือประเทศเดียวที่แบบว่าความหวังสุดท้ายเนาะของคนชนบทลาว แล้วก็ยอมรับว่าคนลาวตามชนบทนี่ก็สิไปไทยหลายเนาะ ถ้าเราไปประเทศอื่นมันก็ลำบากพี่น้อง หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ บ่ว่าสิเป็นภาษาบ่ แบบว่าวัฒนธรรมอิหยังมันก็แตกต่างกันกับประเทศอื่น แต่ว่าไทยนี่มันคล้ายกันเนาะ มันฟังกันรู้เรื่องนู่นนี่นั่น มันก็ง่ายสำหรับคนบ้านนอกเราเข้าเมืองหั้นนะ ถ้าเราไปประเทศอื่นมันก็คุยบ่รู้เรื่อง การสื่อสารมันก็สำคัญเด้พี่น้อง ถ้าเกิดว่าเราคุยกันบ่รู้เรื่องมันก็ลำบากเราไปหั้นไปนี่เนาะ เพราะว่าเราไปไทยนี่เราไปไสก็ได้เนาะ แบบไปห้างไปหยังไปซื้อของซื้อหยังเราก็สามารถแบบไปซื้อเองได้ มันก็สะดวกสบายนี่แหละ แบบเหตุผลเป็นหยังว่าคนลาวนี่มักไปไทยเนาะ อีกอย่างก็ค่า แรงอยู่ประเทศไทยนี่ ค่าแรงนี่มันก็สิสูงกว่าบ้านเฮาแน่นอนพี่น้อง ประเทศที่แบบประเทศใหญ่กับประเทศน้อยมันก็แตกต่างกันเนาะ อีกอย่างแบบว่าเฮาแบบภาษาเฮาแบบคุยกันแบบว่ารู้เรื่องเบิดพี่น้อง แล้วก็พี่น้องคนไทยเพิ่นก็ใจดีเนาะ มีน้ำใจเนาะ แบบเพิ่นเห็นแบบบางคนเพิ่นเห็นแบบเฮามาไกลแบบซี้ เพิ่นก็ถามสุขดิบว่าเป็นจั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นถามเด้พี่น้อง เพราะว่าเฮาก็เคยไปทำงานอยู่ไทยเนาะ เพิ่นก็ถามว่าเป็นจั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้ มันก็เออมันรู้สึกดีเด้พี่น้อง แบบว่าอย่างน้อยเฮาก็แบบบ่ได้มาแบบอยู่ตัวคนเดียวเนาะ อีกอย่างแบบว่าหมู่คู่อยู่ประเทศไทยก็หลาย อ้ายเอื้อยน้องบางคนก็เต็มอยู่ประเทศไทยเนาะ ก็เลยหลายคนก็ต้องตามตามเอื้อยตามน้องไป เพราะว่าเวลาเฮาเป็นนั่นเป็นนี่เฮาก็สิได้แบบอาศัยกันได้หั้นนะ เพราะว่าเฮาไปประเทศอื่น เฮาก็ถ้าเกิดว่าเฮาเป็นนั่นเป็นนี่ เฮามีภาระนู่นนี่นั่น แบบสิ่งที่จำเป็นเฮาก็จักสิไปพึ่งไผเนาะ จักสิไปเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่รู้ เพราะว่าเฮาบ่รู้คนเด้ เพราะประเทศอื่นมันก็แบบมันไกลหั้นนะ ประเทศไทยยังว่ามันใกล้กัน เฮาสามารถแบบไปมาหาสู่กันมันก็ง่ายเด้พี่น้อง ภาษาก็คุยกันรู้เรื่อง นั่นแหละพี่น้อง เหตุผลที่แบบว่าหลายคนถามเนาะ พี่น้องคนไทยเพิ่นก็ถามว่าเป็นหยังคือแบบมาไทยหลายแท้เนาะ แต่บางคนก็เพิ่นก็เข้าใจว่าเป็นเพราะหยังเพราะหยัง ก็ขอบคุณประเทศไทยเนาะ แล้วก็พี่น้องคนไทยที่แบบว่าเพิ่นช่วยเหลือเฮาที่ผ่านมาเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็ขอบคุณพี่น้องทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งมาชม ฝากพี่น้องกดติดตามแหน่เด้อ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศแบบบ้านๆให้พี่น้องเบิ่ง สบายดี สวัสดีครับผม